26 พฤษภาคมเมื่อหลายปีก่อนนะคะ มีข่าวอะไรเด็ดๆ เกิดขึ้นในวงการบันเทิงบ้าง ย้อนเวลาไปดูกันนะคะ ในช่วง Your Memory วันนี้ในความทรงจำค่ะ
ในวันนี้เมื่อ 3 ปีก่อนคู่รักสุดแนวแอมมี่ชัยอมรนักร้องนำวง The Bottom Blues จูงมือนักแสดงสาวไอด้าไอรดา ประกาศข่าวดีกลางงานวิวาห์ว่า ฝ่ายหญิงตั้งท้องได้ 5 เดือนแล้ว โดยว่าที่คุณแม่ป่วยเป็นโรคไทรอยด์และธาลัสซีเมียด้วย แต่โชคดีที่ลูกสาวน้องลาลาเบล คลอดออกมาร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปัจจุบันแอมมี่ไอด้าปิดฉากชีวิตคู่ลงแล้ว โดยทั้งคู่เลือกใช้วันคล้ายวันเกิดอายุครบ 2 ขวบของลูกสาว ประกาศกับสังคมทางอ้อมผ่านอินสตาแกรมว่า สิ้นสุดการเป็นสามีภรรยากันแล้ว ก่อนออกมายอมรับในเวลาต่อมา ว่าชีวิตคู่ไปไม่รอดจริงๆ หลังแต่งงานกันได้เพียง 2 ปีค่ะ และวันนี้เมื่อ 21 ปีก่อน ราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับไมเคิล แจ็คสันก็เข้าพิธีวิวาห์อย่างเป็นส่วนตัว กับนักร้องสาวลิซ่า มารี เพรสลีย์ลูกสาวคนเดียวของเอลวิส ที่สาธารณรัฐโดมินิกัน เพียง 20 วันหลังจากเธอหย่าขาดกับสามีคนแรก การแต่งงานของสองนักร้องซุปตาร์กลายเป็นข่าวใหญ่แห่งปี ที่งาน MTV ในปีนั้นต้องเชิญทั้งคู่มาเปิดตัว ในฐานะสามีภรรยา และจูบโชว์เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ด้วยแต่ต่อมาไมเคิลกับลิซ่ามารีก็หย่าขาดจากกัน หลังใช้ชีวิตคู่ไม่ถึง 2 ปี และเธอก็ไปแต่งงานใหม่กับพระเอกหน้ายาวนิโคลัสเคจนั่นเองค่ะ